เพราะว่า แต่ละเฟสเนี่ยถ้าสนามแม่เหล็กมันวิ่งผ่านมันก็ออกมาทีละเฟสทีละเฟสทีละเฟสมันไม่ได้ออกพร้อมกันนะ หรือแม้แต่การทำงานของมันเนี่ยมันก็ไม่ได้ทำงานพร้อมกันทุกเฟส ไม่ได้ทำงานพร้อมกันทุกเฟสนะครับ ที่เราเห็นเนี่ยตามภาพเราเห็นแล้วว่าเนี่ย มันจะมีองศาในการทำงานเนี่ยในการจ่ายไฟให้กับเฟสเนี่ยห่างกัน120องศา เพราะฉะนั้น3เฟสก็คือ360องศา120เฟส1เฟส2เฟส3ก็360องศาครบรอบหนึ่ง พอเวลาล้อหมุน มันก็ทำให้เกิดอะไรขึ้นครับก็ทำให้เกิดตัดแต่ละเฟสตัดแต่ละเฟสออก นะแล้วก็ส่งกลับเข้าไป โอเคนะ มีใครไหมครับมีคำถามไหม ถ้าไม่มี